สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel นะคะ คลิปนี้ดิฉันอาจารย์พนภาสุภาพรธรรม เรียนเชิญอาจารย์ปรัชญา
ครับ
โหราจารย์มากับเรากับโหราพารวยสวัสดีค่ะ
ครับ อา สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อาจารย์คะเราจะต้องเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นอาจารย์จะต้องมา
ใช่ไหมครับ มา
ให้โหราพารวย
ให้
เราจะต้องกลับมานะคะท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ย
ครับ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 
อาจจะรอคอยนะ
ครับอาจารย์
เคยมีรอบที่แล้วที่ไม่ได้ออกอากาศ
ครับ
โอ้ประชากรไทยเรียกร้องมาว่าลำบากแล้ว อาจารย์ในสมาคมโหราศาสตร์ไม่อยู่ ไม่มีเพื่อนช่วยในการคัดกรองและตัดสินใจ
อ๋อ ครับครับ ครับ ครับ
วันนี้นะคะก็อาจารย์พลาดไม่ได้กับโหราพารวยอาจารย์นำสิ่งดีๆมาบอกท่านผู้ชม
อืม ครับ
วิชานี้มาจาก
มาจากใช้โหราศาสตร์ไทยเลยครับ
โหราศาสตร์ไทย อืม
จริงๆการคำนวณมีหลายแบบนะ ของอาจารย์ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ และในโหราศาสตร์ไทยก็แต่ละอาจารย์จะมีเขาเรียกว่าเอ่อลูกเล่นและเทคนิคที่แตกต่างกันนะคะมีมุมมองที่แตกต่างกัน
แตกต่างกันไปนะครับ แตกต่างกัน
หนึ่งในนั้นวันนี้ของอาจารย์ก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมมองของอาจารย์เองนะคะ
ครับ ครับครับ
เรามาดูกันก่อน ดาววันนั้นเป็นอย่างไร
ได้ครับอาจารย์ครับ
นะมาค่ะอาจารย์คะดาววันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับ เป็นแบบนี้นะครับ ผม
เห็นไหมเอ่ย
ผมไม่ได้ใช้ฤกษ์หรือองศาหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ อันนี้เอาแบบ
ก็ใช้เป็นความรู้ง่ายๆเลยนะครับ
ง่ายๆ ค่ะ พื้นฐาน
อ่า วันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับ นะฮะดวงดาวก็จะเป็น
ค่ะ
เป็นไปตามนี้นะครับ
ค่ะ
ในราศีจักรนะครับ ลัคนาอยู่ราศีเมษครับ
ค่ะ
เข้าดวงเมืองเลยนะครับ
ค่ะ
ดังอยู่ที่ดวงเมือง
ค่ะ
ฤดูกลุ่มรักเหมือนเดิมนะฮะ
ค่ะ
คราวนี้ เอ่อ ดวงดาวที่น่าสนใจ
อืม
คือดวงดาวที่มีพลังงานสวยงามนะครับ ก็คือดาวศุกร์ที่ยังไม่ยกไปสู่ราศีมังกร เป็นอยู่องศาสูงมากนะครับ ที่ราศีธนูเป็นมหาจักรนะครับ
ค่ะ
คนลัคนาธนูตอนนี้ก็น่าจะมีโชคลาภพอสมควรทีเดียวนะครับ
อืม
แล้วก็ลัคนานั้นดาวศุกร์นั้นเป็นตำแหน่งเดิมที่ระวังจักรก็คือเรียกว่าวรโคตนวา
อันนี้แสดงว่ามีอิทธิพลน่ามอง
พลังงานสูงมากน่ามอง
นะคะตัวนี้น่าจับตามอง
นะฮะ น่าจับตาเลขหกนะครับ
ค่ะนะคะ
เพราะฉะนั้น ครับ แล้วก็ต่อมานะครับ จากดวงดาวที่เราพิจารณาแบบง่ายๆหลักการนี้นะครับ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่ามีดวงดาวที่น่าสนใจก็คือเลขหนึ่งนะครับ คือดาวอาทิตย์นะครับ แม้ว่าอยู่ภพมรณะของดวงเมืองเองนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ในระหว่างจักรนะครับ ก็มาคุมลัคนาและเป็นวรโคตนวา
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็มีโอกาสเข้มแข็งพอสมควรนะครั่บ
มีความเข้มแข็ง ใช อา
ทางโหราศาสตร์ไทยก็เคยดูว่าดวงดาวไหนเข้มแข็งอยู่ภพไหนดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ส่งพลังงานกระแสยังไงได้บ้างนะครับ
ค่ะ นะ
อ่า แล้วก็ เอ่อ ต่อมาก็คือ เอ่อ ดาว เอ่อ เลขแปดก็สวยงามนะครับ
ค่ะราหู
เลขแปด ราหูค้นทรัพย์นะครับที่พลังงานในโหราศาสตร์ไทยบอกว่าเป็น
อ่า
เป็นนิจเพราะตรงข้ามกับอุดนะครับแต่ถ้าเป็นโหราศาสตร์ยุคเก่าเลยเนี่ยนะครับ
อืม อืม
ก็ถือว่าพลังงานอีก ก็ถือว่าสวยงามพอสมควรนะครับ
ค่ะ
คราวนี้พลังงานตรงนั้นอาจจะยังไม่เข้มแข็งมากใน ในโหราศาสตร์ไทย
อืม
ถ้าคนเขาเรียนโหราศาสตร์ไทยแล้วเขาบอกว่า อุ้ยไม่เห็นได้พลังงานเลย
อืม
แต่ในระหว่างจากนั้นเนี่ยนะครับ เป็นเกษตร
อยู่ในราศีกุม
อยู่ที่ราศีกุมอยู่บ้านตัวเอง
อันนี้ก็น่ามอง
ก็น่ามองในมุมของโหราศาสตร์ไทยนะครับ
ค่ะเป็นเกษตรอยู่ใช่
เป็นเกษตรอยู่นะครับ
อ่า
นะฮะ นะฮะ แล้วก็ต่อมาก็คือ เอ่อ เลขเก้านะครับ เลขเก้าที่
เลขเก้า
ที่โยกหน้าลัคนานะครับ นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มาอยู่ที่ราศีมังกรนะครับ โยกหน้าในนวางจักรอีก
ค่ะ อืม
ก็ถือว่าสวยงามใช้ได้นะครับ นะครับ
อืม
แล้วก็มี เอ่อ ตัวเลข เอ่อ เลข เอ่อ เดี๋ยวผมอ่านนิดนึงนะฮะ
มฤตยูที่บอกว่ากุมรัก
ครับ
อันนี้ก็กุมรักอีกใช่ไหม
อ่า มฤตยูก็สวยงามนะครับ
ค่ะนะคะ มฤตยูน่ามอง
มฤตยูก็สวยงามใช่
เพราะว่ากุมรักอยู่
ถูกต้อง
ทั้งราศีจักรทั้งตัวนวางเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ คราวนี้ก็มีที่ผมเขียนไว้มีดาว
ดาวจันทร์
ดาวจันทร์นะครับ
ค่ะ
ดาวจันทร์ที่เล็งอยู่กับลัคนาเองนะครับ นะครับ
อืม
แล้วก็ดาวจันทร์นั้น เอ่อ ก็มาอยู่ภพการเงินของในกระดุมพระร่วมกับดาวศุกร์นะครับ
ค่ะ
แม้ว่าพลัง เอ่อ จะมีไม่ได้มีตำแหน่งอะไร แต่ว่าก็อยู่ในจุดที่น่าพิจารณาเหมือนกันนะ
ค่ะ อืม
นะครับ โอเค
ค่ะ
ก็ประมาณนี้ครับนะโดยรวมๆประมาณนี้
โดยมวลรวมนะคะ อาจารย์ ดาวพฤหัสอยู่ใน
ดาวพฤหัส ดาวพฤหัสอยู่ในราศี จริงๆดาวพฤหัสก็น่าสนใจนะ แต่ตะกี้ผมเพิ่ง
ค่ะ
เอ่อ
ให้อิทธิพลตัวอื่นมากกว่า
จริงๆ เอ่อให้จริงๆพฤหัสก็น่าสนใจ เพราะว่า
ค่ะ
ช่วงนี้ดาวพฤหัสเดินเร็ว
อืม
ถ้าเกิดเคยนักโหราศาสตร์ที่บอกว่าโอเคดาวพฤหัส
เพิ่งย้าย
เพิ่งย้ายแต่ว่าเดินเร็ว
อ่า
เพิ่งย้ายข้ามราศีซึ่งอยู่ภพลาภะที่เป็นสิงหาเกณฑ์ของลัคนาเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วบอกว่าจะเอาพฤหัสมาใช้ก็ได้นะเนี่ย จริงๆแล้วถ้าเราเปลี่ยนเลขสองเป็นเลขห้าน่าจะ
อืม สุด
work กว่า
ค่ะ อ่านะคะ
ผมขอเปลี่ยนที่ตรงนี้เลย ผมคิดสดๆนะ
<laughs> อาจารย์หนูทักอะไรทีไรนะคะหลายท่านนะเออชอบจับตามองนะคะ
เพราะฉะนั้นจริงครับใช่ใช่ไม่ผมดู ผมเขียนสดใช่
เพราะว่าจากโหราศาสตร์ไทยเนี่ย
ใช่ พระรหัสสวยงามนะครับถือว่าอยู่ในภพที่ดี
ค่ะ
พอได้เกณฑ์สิงหาเกณฑ์ปุ๊บแล้วเนี่ย
อืม
ก็ถือว่าได้พลังงานที่สวยงาม แล้วก็เท่าที่รู้คือพลังงานพฤหัสเนี่ยเดินเร็ว
ค่ะนะ อืม
เดินเร็วมันก็คือพลังงานสวย พลังงานสูงนะครับ
ค่ะ อืม
อ่ะโอเค เพราะฉะนั้น
พฤหัส action ช่วงนี้
พฤหัส action ดีถูกต้องเพราะฉะนั้น
ค่ะอ้าวต่อมา
ถ้าถ้าเราแปลกนิดหน่อย ถ้าเราสังเกตคือช่วงเนี้ยคนเริ่มฉีดโควิดมากขึ้น อะไรต่างๆเริ่มดีขึ้น พอพฤหัสดีปุ๊บอะไรต่างๆก็ดีขึ้นนะครับ
อ่า วิทยาศาสตร์การแพทย์ดีขึ้น
การแพทย์การการพัฒนาดีขึ้น
เนาะ
จะมีวัคซีนใหม่ๆเพิ่มขึ้น
ค่ะนะ
นะครับอะไรต่างๆก็เริ่มดูเป็น เอ่อ อย่างเช่นกฎหมายที่รู้สึกว่า โอ๊ย ทำไมถึงไม่ work บางทีบางอย่างก็เริ่มดีขึ้น บาง บางจุดนะครับ
ค่ะ อ่า พฤหัสน่ามอง
ครับ ครับ
ทีนี้เหลือดาวสุดท้ายไหมที่อาจารย์ยังไม่ได้เอ่ยถึงก็คือดาวเสาร์ไหม
มีไหมฮะ ดาวเสาร์ผม
อ่า
ผมไม่ได้ไว้ใน ในนี้เลย
ค่ะแต่ต้องคุยกับท่านผู้ชมนะในอิทธิพลดาวเสาร์
ได้ ได้ดาวเสาร์เป็นเกษตรสวยงามมากเลย
ทำไมถึงไม่ได้เอาอ่า ใช่ค่ะ
นะ สวยงามมากเลย
<laughs> ค่ะ ทั้งๆที่ดูดี แต่อาจจะมีอะไรที่พร่องหรือว่าดาวดวงอื่นอิทธิพลสวยกว่า
ใช่ เอ่อ จริงๆดาวเสาร์อ่ะจะเก็บไว้เป็นห้อยติ่งไว้ก็ได้
อืม
สมมติบอกว่าจะไม่ให้หลุดสักอันหนึ่งเลยเนี่ย หรือว่าไม่
<laughs> เราต้องเลือกอิทธิพลที่ชัดเจน
อ่า
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมมาแอบดูนะ
ใช่ ใช่
ดาวเสาร์ในนี้เป็นเกษตร
เกษตร
นะคะแต่ดูของอาจารย์ปรัชญาให้น้ำหนักมาเรียบร้อยแล้วอยู่ที่ท่านผู้ชมชอบนะ
นะครับ อ่า
อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะ
ได้ ครับ
อยู่ที่ท่านผู้ชมชอบ
ซึ่ง ซึ่งพอเราผมวิเคราะห์แล้วเนี่ยนะครับ
อืม
เอ่อ ท่านบอกว่า เอ๊ะ ดาวตรงนี้น่าจะเด่นกว่า เช่นบอกว่าสมมติผมให้หก
ค่ะ
เด่นเนี่ยนะครับที่หกมากกว่า
อืม
แต่พวกท่านบอกว่าท่านมันงวดนี้ท่านบอกว่าด้วยเหตุใดก็แล้วแต่มีฝันมีหรือเลขที่วิ่งหรืออะไรท่านบอกว่าเลขแปดท่านสวย
เอออยู่ที่ท่านนะคะ
นะครับท่านก็เล่นไปได้นะครับ จับคู่ดีๆนะครับใช่
อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งมุมมองเพื่อให้ท่านเอาไปคัดกรองตัดสินใจด้วยตัวของท่านเองนะคะอ่า
ครับ ครับ
อาจารย์บอกว่า
ถ้าจะห้อยติ่งตรงนี้ไว้อะ ก็คือเลขเจ็ดได้
อ่าห้อยไปค่ะ ห้อยไปนะคะ
ติ่ง
อ่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ภายใต้ลูกกลมๆท่านผู้ชมอาจารย์บอกว่า
ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นดาวดาวศุกร์อยู่ในภพในเรือนพลังงานที่โดดเด่นสูงมาก
ดาวศุกร์ มีความโดดเด่น พฤหัส action ดี
คอยมรคตนวามหาจักรพฤหัสเป็นสิงหเกอยู่ลาภะของลัคนาดวงเมืองเอง ไม่เสีย
อืม
หายดาวอาทิตย์อยู่ภพมรณะก็จริงแต่เป็นมรคตนวามากุมลัคนามากุมลัคนาในนวังจักรนะครับ
ค่ะ อืม
นะดาวพระราหูในนวางเป็นเกษตรนะครับ ดาวมฤตยูก็เอ่อสวยงามกุมลัคนาทั้งใน
กุมลักอยู่
เอ่อราศีจักรและนวังจักร
ค่ะ นะคะได้ตำแหน่งทั้งสองอย่างดาวเกต
ดาวเกตยกหน้าใช่ดาวเกตยกหน้าหรือให้พลังงานสวยงามอยู่ข้างหน้านะครับ ทั้งราศีจักรและวังจักรเหมือนกัน
ค่ะ อืม
แล้วดาวเจ็ดเป็นเกษตรก็
น่ามองอีก
น่ามอง
อ่า เป็นดาวในใจอีกหนึ่งดวง
อ่า อันนี้ผมวิเคราะห์ให้ดูสุดท้ายแล้วท่านก็
อยู่ที่ท่านนะคะอ่า
อย่างที่บอกครับใช่
เอาไปช่วยคัดกรองช่วยตัดสินใจท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะคะ
นะครับ ครับ
รักตัวไหนชอบตัวไหนหยิบไปใช้ไม่ชอบไม่ถูกใจไม่ว่ากันนะคะ
ครับ ไม่ว่ากัน
เพราะว่านี่เป็นอีกหนึ่งมุมมองค่ะ
มันมี มันมีดวงดาวคู่หนึ่งที่ผมให้เป็นพิเศษสำหรับรอบนี้แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ก็คือ สองหก นะครับ
อุ้ยน่ามอง แอบมอง
นะ
แอบลักลอบมองอยู่นะคะเพราะว่าในนี้ในนวังจักร
นักเรามองอยู่แล้วครับ <laughs> อยู่ไหมฮะผมให้ไว้ต่างหากเลย สองหก
ใช่ไหม ในนวังจักรใช่ไหม
ใช่อยู่ด้วยกันในราศีธนู
มันอยู่ด้วยกันนะคะ
ในราศีธนูครับ
อ่า นะคะ เออ น่าสนใจนะ
ครับ
อยู่ในเรือนพฤหัส
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมแอบเอาไปดูนะคะ แอบเอาไปดูนะคะ
พฤหัสเดินเร็ว แล้วก็สองตัวนี้อยู่ในพฤหัส
<laughs> อยู่ในเรือนพฤหัส
ครับ
อาจจะมีอะไรเชื่อมโยงกัน
อ่า
อันนี้ไม่ทราบได้ มา วันนี้เอาสิ่งดีๆมาฝากท่านผู้ชมแล้ว
ครับ
ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมนะคะ อาจารย์ปรัชญาสอนด้วย
ครับ
สอนอะไร
สอน เอ่อ เปิดคอร์สโหราศาสตร์ไทย Back to Basic สี่เดือน
Back to Basic
นะครับ เป็นคอร์สโหราศาสตร์ไทยพื้นฐาน
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่เดือนต้นเดือนมกราคมสัปดาห์แรก
ค่ะ
นะครับ ก็ หก มกรานับไป สี่เดือน
ค่ะอืม
จ้ะครับ
และอีกหนึ่งวิชา
ก็คือเลขมหาสมบัติ เอ่อ ขอโทษ ตัวเลขมหาเศรษฐี
ตัวเลขมหาเศรษฐี
ขออภัย <laughs> ผมก็งงอีก
นะคะ อ่าตัวเลขมหาเศรษฐีนะคะ
ตัวเลขมหาเศรษฐี วันครับ วันเดียวกัน เริ่มวันเดียวกัน
ค่ะ
หก มกราคม ช่วงบ่าย
ค่ะ สนใจสามารถเรียนได้ทั้งสองคอร์สเลย เพราะว่าเราสามารถที่จะผ่อนชำระได้
ใช่
ก็คือจ่ายเป็นเดือนหรือท่านผู้ชมสะดวกอ่ะจ่ายเป็นคอร์สเลยเพื่อความสบายใจก็ยินดีนะคะ
จ่ายเป็นเดือน ครับ ได้ ครับแต่หลายท่านก็สมัครจองมาเลยต้อง เพราะมันไม่ได้แพงอะไร
ค่ะ ค่ะนะสำรองจองที่นั่งโอนเข้าบัญชีมาเลย
นะครับ ครับ อา
นึกไม่ออกบอกไม่ถูก เอ๊ะ อยากเรียนอะไรดีนะคะท่านผู้ชมเลือกได้ค่ะ
ครับ
สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติของเรามีวิชามากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์พม่า
ครับ
เลขเจ็ดตัวต่างๆ เจ็ดตัวนี้เยอะนะ สี่ฐาน
เยอะมาก
เก้าฐาน
ฐานเก้าฐาน
แล้วก็เจ็ดตัวทักษามหายุคก็มีนะคะ
ทักษา อา
ในเรื่องของไพ่ ไพ่แต่ละชนิดเลยแตกต่างกันเยอะแยะมากมายนะคะ
ครับ
ในเรื่องของหน้าไพ่ รวมทั้งรวมวิชัยสงคราม อ่า แล้วก็ เอ่อ อะไรนะ การราชตากรอบเพชรนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเขาเรียก
อา กรอบเพชรอา ครับ ไพ่ไพ่ป๊อกก็มีนะเนี่ย ไพ่ป๊อก ผมอ่านอยู่ครับ
มีค่ะไพ่ป๊อกจะเป็นลักษณะของจากพม่านะคะ
อา
และในเรื่องของการให้ฤกษ์ต่างๆ
ครับ
การให้ฤกษ์ต่างๆ มีทั้งโหราศาสตร์ไทยทั้งมวลวิชัยสงครามในเรื่องการให้ฤกษ์นะคะ
อื ม
มีหินด้วย
ครับ
หินรูนหินอ่านใจนะคะเป็นเกี่ยวกับอัญมณี
อา เพิ่งรู้นะเนี่ยมีนะครับครับๆ
หิน อ๋อเป็นสีสีนะคะ
ครับ
แล้วก็ควบคู่กับไพ่ อันนี้น่าสนใจนะคะ
อา ครับ
ของเรามีมากมายหลากหลายวิชาคณาจารย์เราเก่งหลายๆท่าน
ไม่เก่งไม่เอามา
ไม่ว่าไม่เก่งไม่มีนะคะที่นี่เดินเข้ามาค่ะ
<laughs> ไม่เก่งไม่เอามา
เห็นหน้าโง่เฮงก็มีเรียน
อา
อ่า บอกว่าเป็นอะไรหมอดูเอาลายมือก็มีเรียนท่านผู้ชมเรามีหลากหลายมาก
อา
สนใจวิชาอะไรท่านสะดวกวันไหนนะคะ
ครับ
สามารถโทรถามแอดมินของเราได้ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง ค่ะ
อืม
เรามีทั้งเรียนออนไลน์
ครับ
นะคะ แล้วก็ออฟไลน์ คือตัวเป็นๆมาเจอกัน
ครับ
สำหรับท่านผู้ชมเลือกเรียนได้นะคะ
ๆ ครับ
ก็อย่าลืมโทรสอบถามแอดมิน หรือเข้าไปที่เพจสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์นะคะ
ครับ
เข้าไปคุยในช่องแชทได้
อา
อ่า วันนี้เราสองคนต้องลาแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมไปไม่ทัน
ครับอาจารย์
เดี๋ยวไปแผงไม่ทัน
<laughs> ได้ครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ